พี่ยิ้มเคยพูดประโยคหนึ่งไว้ว่า เมื่อก่อนหาเงินได้เท่าไหร่ก็หายหมด จ่ายบ้างลืมบ้าง ชักหน้าไม่ถึงหลังบ้าง สุดท้ายต้องหยิบยืมวนไปจนเป็นหนี้ซ้ำ แต่ตอนนี้พี่ยิ้มเริ่มมีรายได้เพิ่ม รวมๆแล้วรายได้ต่อเดือนขยับจาก หนึ่งหมื่นสองพัน บาท เป็น หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท แต่คำถามคือมีรายได้มากขึ้น แล้วจะทำยังไงไม่ให้กลับไปเป็นหนี้อีก คำตอบคือพี่ยิ้มรู้จักวางแผนให้เงินพอใช้ในอนาคต โดยไม่พึ่งเงินคนอื่น พี่ยิ้มเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายของตัวเอง แค่แบ่งกระดาษ เอ สี่ เป็น สาม ช่อง ช่องแรกรายรับ ขายขนมไทยปกติ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ขายเซ็ตขนมของฝาก สี่พัน บาท คอร์สสอนทำขนมอีก สองพัน บาท รวมรายได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ช่องที่สอง รายจ่ายในธุรกิจ ค่าวัตถุดิบ ห้าพัน บาท ค่าเช่าร้าน บวกค่าน้ำค่าไฟ สองพัน บาท ช่องที่สาม รายจ่ายในครัวเรือน ค่าน้ำค่าไฟ สองพัน บาท ค่ากินจำกัดไว้แค่เดือนละ สองพัน บาทเท่านั้น เงินเก็บฉุกเฉิน สองพัน บาท รายจ่ายรวม หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาท พี่ยิ้มตั้งกฎกับตัวเองว่าต้องการเงินไว้สำหรับอนาคต เงินเก็บสำหรับอุปกรณ์ขยายร้านในอนาคต เงินเก็บเพื่อรักษาตัวถ้าเจ็บป่วย พี่ยิ้มตั้งใจว่าอีกหนึ่งปีจะเปิดร้านเล็กๆข้างบ้าน เลยกันเงินทุกเดือน สองพัน ถึง สามพัน บาทไว้เพื่อสิ่งนี้ เพราะพี่ยิ้มบอกว่าแค่เราวางแผนและลงมือวันนี้ ความฝันก็ไม่ใช่เรื่องลอยๆอีกต่อไป เงินเยอะไม่ช่วยอะไรถ้าเราใช้แบบไม่มีแผน แต่ถ้าเราคิดให้รอบ วางให้ชัด ตั้งเป้าหมายเป็น ต่อให้เริ่มจากเดือนละหมื่นเดียว ชีวิตก็พัฒนาได้ ไม่ต้องกลับไปเป็นหนี้อีก แล้วใน อี พี เจ็ด เราจะพาไปดูว่าพี่ยิ้มเริ่มมองการไกลขึ้นแล้ว จะเริ่มยังไง ติดตามให้ดีนะ เพราะ อี พี นี้จะสอนวิธีเก็บเงินก้อนใหญ่ แบบคนที่เริ่มจากศูนย์จริงๆ